สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ ดร.กนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการหรือครูพี่โอผลักดันฟ้าทลายโจรล้านเมล็ดให้กศน.ทั่วประเทศ สร้างอาชีพปลูกต้านโควิด สิบเก้า ค่ะ ดร.กนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการหรือครูพี่โอให้สัมภาษณ์ภายหลังการตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจการทำงานของสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสมุทรสาครว่าชื่นชมการทำงานของกศน.สมุทรสาคร ปัจจุบันจังหวัดสมุทรสาครนะคะยังไม่อยู่ในพื้นที่ที่สามารถเปิดสอนแบบออนไซต์ได้แต่ทางกศน.จังหวัดและกศน.อำเภอในจังหวัดสมุทรสาครได้วางแผนและจัดการศึกษาสายอาชีพแบบออนไลน์เช่นการทำโครงการฟ้าทลายโจรล้านเมล็ดเพื่อเพาะเมล็ดแจกจ่ายให้กับสำนักงานกศน.ทั่วประเทศนำไปปลูกค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะมีคุณสมบัติจากการวิจัยของกระทรวงสาธารณสุขและมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นที่ยอมรับว่าผลสมุนไพรไทยฟ้าทลายโจรมีคุณสมบัติสามารถต้านเชื้อโควิด สิบเก้า ได้กศน.สมุทรสาครจึงส่งเสริมการปลูกฟ้าทลายโจรเพื่อเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนได้อย่างทันสถานการณ์ สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนในการเอื้อเฟื้อสถานที่จัดทำแปลงสาธิตการปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจรและได้รับการเอื้อเฟื้อด้านทุนทรัพย์องค์ความรู้และเมล็ดพันธุ์จากดร.อาทรจันทวิมลอดีตรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการและอดีตอธิบดีกรมการศึกษานอกโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนเรื่องนี้อย่างจริงจังและจะขยายผลด้วยการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ฟ้าทลายโจรล้านเมล็ดให้แก่สำนักงานกศน.ทั่วประเทศเพื่อนำไปปลูกสร้างอาชีพช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศต่อไปค่ะ
ก็ต้องขอชื่นชมพวกเราทุกคนที่ได้มีการพัฒนาบุคลากร จัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดในขณะนี้ ซึ่งณจังหวัดสมุทรสาครตอนนี้ยังออนไซต์ไม่ได้นะคะ ก็จัดไปตามบริบทที่สอดคล้อง และก็ให้สอดคล้องกับ ทุกบริบทของพื้นที่ที่สำคัญก็คือมีการวางแผนแนวทางในเรื่องของการจัดสอนอาชีพเพื่อที่จะสอดรับกับ สถานการณ์ที่ทำให้คนเนี่ยมีรายได้ที่ลดลงบางคนก็เป็นอยู่ในว่างงานแต่ขณะเดียวกัน การให้ทักษะในเรื่องของชีวิตในการที่จะมีมาตรการในการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมในการสถานการณ์ก็เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักและคนกศน.ก็เตรียมความพร้อมในทุกมิตินะคะและในวันนี้นะสถานที่แห่งนี้ที่ดิฉันนั่งอยู่เนี่ยก็มาชมการจัดโครงการการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิดนะคะซึ่งต้องบอกว่าที่นี่ทำทำมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วก็ต้องขอชื่นชมเลยเรามุ่งอะไรกศน.เรากำลังมุ่งสู่ล้านเมล็ดพันธุ์ สู้ภัยโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องขอขอบคุณ จังหวัดพี่น้องกศน.ทุกคนและขอขอบคุณดอกเตอร์อาทรที่กรุณาสนับสนุนมากไปกว่านั้นต้องขอขอบคุณเจ้าของแปลงค่ะที่กรุณาจัดสรรที่ให้พวกเราชาวกศน.และลูกเสือจิตอาสาได้ทำกิจกรรมตรงนี้แล้วยังมีรายได้และสิ่งที่เรามุ่งเน้นก็คือเดี๋ยวจะเก็บเมล็ดพันธุ์และนำเมล็ดพันธุ์นั้นแพร่กระจายมอบให้กับกศน.ทั่วประเทศเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ไปขยายพันธุ์สร้างรายได้และก็ดูแลตนเองในด้านของสมุนไพรนะคะก็ขอชื่นชมขอบคุณชาวจังหวัด สมุทรสาครที่ได้ร่วมมือร่วมใจนะคะก็กราดอย่าตกนะคะทุกคนนะคะขอให้มีกำลังใจและแคล้วคลาดจากภัยทั้งปวงก็ด้วยความปรารถนาดีครูโอ๊คกนกวรรณวิลาวัลย์รมช.กระทรวงศึกษาธิการสวัสดีค่ะ